อันนี้ก็สิเป็นเหตุการณ์ตอนยามมื้อแลง ก้อนแก้วก้อนคำน้อยเลิกโรงเรียนมา ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำใหญ่ก็ไปนั่งตรงข้ามเฮียนพวกฉันนี่ล่ะ นั่งอยู่เฮียนย่าเฒ่าก็นั่งเว้านั่งคุยกัน ระหว่างรถตู้นักเรียนมาจอดส่งน้องหมิวแม่นบ่ ก้อนแก้วก้อนคำก็บอกว่าอย่าฟ้าวไป ให้มันย่างไปหาปู่แล้วก็ถามปู่ว่าเฮาไปไสจั่งซี้นะ แล้วพวกฉันสองคนก็จั่งไปจอบฟัง พอแต่ก้อนแก้วก้อนคำน้อยลงรถ นางก็ย่างที่ลี่ที่ลี่ไปหาปู่เลยเด้ อีปู่จ๋า อีพ่อกับอีแม่จ๋าไปไส ปู่เพิ่นก็บอกว่า เขากลับแล้ว นางว่าจั่งใดฮู้บ่ กลับจั่งใดนั่นน่ะ รถจอดเทอเลออยู่นั่นน่ะ อีพ่อกับอีแม่ไปไส ปู่เพิ่นก็เว้าอีกเด้ ก็บอกว่ากลับแล้ว เขาบ่เอารถใหญ่ไป เขาเอารถใหญ่ไว้ถ้าปู่ขับ นางก็เฮ็ดหน้างงๆ แล้วนางก็บอกว่า เอ้า แล้วอีพ่ออีแม่นั่งรถอีหยังไป ปู่ก็เว้าอีกเด้ เขานั่งรถทัวร์ แต่ว่านางก็บ่มีงอแงเด้ แต่นางก็ยืนนิ่งแล้วนางก็บอกว่า เอ้า ไปอีหยังคือบ่บอก สักพักก็ย่างเข้าไปเบิ่งในห้องค่ะ เอ้า กระเป๋าอีแม่ก็อยู่ เนี่ย ของอีแม่อยู่เบิดเลย อีปู่จ๋า อีแม่ไปไส ว่าซั่น <laughs> ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำยืนหัว ว่าซั่น ปู่กับหลานเถียงกัน กะโจนจักพักใหญ่ๆ พุ้นละ ฉันก็เลยย่างไปปรากฏโตนางว่าในหูบ่ เอ้า แม่ แม่อยู่นี่นี่เอง แล้วก็หันไปค้อนปู่เด้ อีปู่จ๋า นั่นเด้อีแม่ นั่นเด้อีพ่อจ๋า เป็นหยังคือตั๋วหนู เป็นหยังคือบอกว่าอีพ่อกับอีแม่ไปแล้ว เฮ้ย ว่าซั่นว่า เพิ่นว่าให้ปู่เพิ่นว่าซั่น <laughs> แล้วเพิ่นก็คุมให้ปู่เพิ่นขอโทษเพิ่นเด้ ข้อหาที่ปู่ตั๋วเพิ่น จากนั้นพ่อกับแม่ก็ปลอบใจโดยการพาขี่ซาเล้งเล่นค่ะ บ่ดอก สิพาอีหล่าน้อยไปตลาดนัดคลองถม ก็ไปกับย่าสันนำ มาฮอดแม่ก็เลยว่า อีหล่าอยากซื้อหยังอีหล่าซื้อเอาเลย แนวเพิ่นมัก จั่งแม่นคือพ่อเพิ่นซะ อีน้อยๆ นี่มักกินโตเกียวกับเครป ก้อนแก้วก้อนคำคือกัน นางมักมักเด้โตเกียวกับเครปนะ อันนี้ก็สิเป็นเพื่อนสาวของก้อนแก้วก้อนคำ เพิ่นก็มาขายยำอยู่ตลาดนัดคลองถมนำ ชายแมนก็เลยย่างมาเซฮัลโหลมาทักทายเพื่อน หลังจากนั้นก้อนแก้วก้อนคำน้อยก็ย่างมาพ้อทอดน่องไก่ค่ะ ก็จักเขาเอิ้นว่าน่องไก่อีหยังดอก ฉันเลยบอกว่าอีหล่าอยากบ่ เพิ่นเลยว่าอยาก ก็เลยให้หยิบเอาสองชิ้นนี่แหละ แม่ผู้ใดนี่ ชุดดำแว่นจักรยานมาเกือบแม่นเบรกบ่อยู่ <laughs> ไปไสมาว่าติ ไปเฮียนงานเบิดมื้อเบิดค่ำค่ะ กลับมามีการมาเว้าทรงดีเด้ อีดิวมึงอยากกินอีกบ่นี่แกงผักขี้เหล็กนะ ฉันก็เลยบอกว่าอยากกินได้สุขภาพแฮ่งดีแม่ นางก็เลยว่าเดี๋ยวแม่ไปหาเก็บมาให้ นางก็แว่นซาเล้งไปหาเก็บอ้อมบ้านเลยเด้ เทิงย่างเทิงแว่นแหม เก็บมาได้หน้าตะแกรงรถหนึ่งเนาะ ยังบ่พอเด้ ยังย่างเข้าไปแถวๆ เฮียนย่าสันเลยไปอีก ไปหาเก็บมาให้ฉันอีกแหม นี่ละหญิงความน่ารักของแม่ย่าฉัน หลังจากนั้นฉันก็สิมาหาเฮ็ดแนวกินแลงค่ะ ก็ไปเปิดไปไง่ตู้เย็น ก็ได้ผักกาดขาว ก็กินตั้งแต่มื้อกินเมี่ยง กินหอยแครง กินซีฟู้ดพุ้นละ มันก็ผ่านมา 2-3 มื้อหนึ่งเด้ มันก็บ่เป็นหยังดอกว่า แต่ว่าผักกาดมันก็สิออกไปทางดำแล้วล่ะ คันปล่อยไว้โดนกว่านี้ย้านได้ถิ่มอยู่ <laughs> เอฟซีก็คือสิว่าให้ฉันเนาะ เจ้านี่มันคงมาตรฐานอีหลีเนาะยาย คันผักบ่เหี่ยวบ่เน่า เจ้าก็คงสิบ่มาเฮ็ดให้เอฟซีเบิ่ง เอามันก็มากละเนาะ บอกแล้ว คันสวยๆ งามๆ ให้ไปช่องอื่น คันอุจุอาจะ อดๆ อยากๆ ลุ่มๆ ดอนๆ ให้มาช่องนี้ค่ะ <laughs> บอกแล้ว ช่องดุจจ๋าพาแซ่บกับช่องก้อนแก้วก้อนคำดุจจ๋านะ ยืนหนึ่งความอุจุอาจะค่ะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมาทอดไข่ดาวซะก่อนจักสองหน่วย อุ้ย ล้มเหลวคัก หญิง เธอคิดเบิ่งดูว่าอากาศมันร้อนส่ำใด หน่วยแรกนั่นนะ ไข่ฉันเกือบไปทางเขาแล้วค่ะ เกือบเน่า <laughs> ระหว่างเฮ็ดแนวอยากแนวกินอยู่ เตาอีกเตาหนึ่งแม่ย่าฉันลาวก็สิมาทำการต้มผักขี้เหล็กไว้ ลาวบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ลาวบอกว่าแม่สิต้มจักสองน้ำ มันจั่งสิบ่ขม ฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ห้วย ต้มน้ำเดียวก็พอ มันสิจืด ลาวว่าจั่งใดฮู้บ่ เอาอีนี่แหม มันสิกินขมคักขมแน่แท้ กะเทินหลายเสียกูต้มเฮ็ดหยังพะนะ <laughs> หลังจากทอดไข่ดาวแล้วแล้ว ก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นหวังว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่เพิ่นไปเฮียนงาน นางมีความหวังว่าแม่ต้องได้ห่อทอดหมูมาแต่เฮียนงานจั่งซี้แหม แต่ว่าแม่ย่าฉันว่าจั่งใดฮู้บ่ ห้วย บ่มีแล้วทอดหมู มีแต่ต้มเส้นพะนะว่า <laughs> ฉันก็เลยบอกว่าโอเค โอเค ฉันสิปาดทอดให้กินดอกจักตอนสองตอน บ่ได้ตั๋วเด้ ตอนสองตอนอีหลีเด้ เธอเบิ่งแหน่เปียง <laughs> เอฟซีก็สิว่าเนาะ เจ้าสิมาบอกให้ตุข่อยเบิ่งหมูอีหยัง ตอนนี้เจ้ากำลังสิเอาผักลงกระทะแล้วยาย อุ้ย จะแม่นมั่วคัก มื้อนี้ผัดผักก็สิปาดหมูใส่นำกันค่ะ จักตอนสองตอน พอให้พ่อปู่ฉันได้กิน มื้อนี้เมนูของพวกเฮาก็สิเป็นเมนูข้าวเจ้าเด้ ก็สิบ่อุ่นข้าวดอก ข้าวเจ้ามื้อเช้าก็หุงไว้หลายอยู่ ก็สิเอามาอุ่นกินตอนแลงนั่นล่ะ ก้อนแก้วก้อนคำมันย่างมาพ้อฉันผัดผักกาดขาว มันว่าจั่งใดฮู้บ่ เอ้า ผักกาดขาวอีหยังคือใส่น้ำหลายแท้ อย่าบอกเด้อใส่น้ำล้างครก ฉันก็เลยว่า อุ๊ย บักอันนี้เฮ็ดแนวกินเป็น มื้อวานนี่บ่รู้ติว่าผักกาดขาวน้ำมันหลาย บ่ได้ใส่น้ำจักเม็ดเลยเด้อนั่นน่ะ ผัดไปผัดมาน้ำมันเคิ่งกระทะเองค่ะ <laughs> ฉันเป็นคนเฮ็ดแนวอยากแนวกิน อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็รับหน้าที่หาพาข้าวค่ะ มื้อนี้ไปตลาดนัดคลองถมก็บ่ได้อีหยังดอกหญิง ก็ได้แนวกินก้อนแก้วก้อนคำน้อย แล้วก็ได้ทุเรียนมาฝากแม่ย่าฉัน แม่ย่าฉันลาวก็สั่งความเนาะ คันสิซื้อทุเรียนมาให้แม่ บ่เอาเด้อแบบกรอบนอกนุ่มใน แบบไก่ฉีกบ่เอา ต้องสุกๆ หอมๆ เละๆ หวานๆ เท่านั้นค่ะ แม่สิเอามากินกับข้าว แล้วเบิ่งนี่ลูกสาวฉัน เธอว่ามันเคียมได้ไผเอา จะแม่นปีนแม่นป่าย จะแม่นดิ้น จะแม่นดัน จะแม่นคือลิง แม่มันออกจากคือผ้าพับไว้ แล้วเบิ่งนี่ แฮงท้องแฮงใส่แต่กระโปรง บ่แม่นหยังดอกหญิง ฉันใส่กางเกงฉันอึดอัด <laughs> นี่ก็มีน้องคนนี้เพิ่นบอกว่า หนูเป็นคนหนึ่งที่ญาติพี่น้องทางแฟนพาไปเที่ยว หรือชวนมากินข้าว หนูไม่ค่อยไป บ่ค่อยกล้ากินนำเพิ่นเลย หนูอยากอาย เอื้อย เฮ็ดแนวใดจั่งสิบ่อาย หญิง เอาจริงๆ นะ เธอเข้าใจและเคยได้ยินคำว่าด้านได้อายอดบ่ สำหรับฉันนะ ตั้งแต่มื้อมาบ้านก้อนแก้วก้อนคำมื้อแรก พ่อปู่ฉันน่ะ ลาวเห็นฉันทีแรกแม่นบ่ ก้อนแก้วก้อนคำลาบงัวเนาะ นางบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ไปขัวให้อีดิวแน่ ฉันบอกว่าจั่งใดฮู้บ่ ฉันฟ้าวสะกิดข้างก้อนแก้วก้อนคำแล้วบอกว่า บอกพ่ออย่าขัว กูบ่กินสุก <laughs> แล้วก็นั่งตีตะหมาดใส่เลยค่ะ